สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับ ที่เดิมครับบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับแล้ววันนี้นะครับกอล์ฟมีรถอีกหนึ่งคันนะครับมานำเสนอนะครับให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็น All New Triton นะครับรุ่น Prime นะครับราคานะครับ 938,000 บาทนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวก๊อฟจะมารีวิวนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นท้ายคลิปด้วยนะครับต้องบอกว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะครับคุ้มมากๆเลยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับกับท้ายคลิปนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคันนี้ตกแต่งจัดเต็มขนาดไหนไปดูกันเลยครับสำหรับไททันนะครับปี 2025 นี้นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Hyper Power นะครับ 2,400 ซีซี 184 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรนะครับคันนี้แรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมารีวิวนะครับเป็นจุดเลยนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับที่ฝากระโปรงนะอันนี้ก็จะมีตัวสกู๊ปนะครับทรงเรียบนะอันนี้ทรงเรียบนะครับติดไปกับสกู๊ปเลยนะครับตรงฝากระโปรงเลยนะครับไม่สูงจนเกินไปไม่บังวิสัยทัศน์ในการขับขี่นะครับทำสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับคันนี้จะเป็นสีเทาดำนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะก็เอาไว้ระบายความร้อนนะครับได้ดีขึ้นนะตัวนี้นะครับก็เหมาะกับวิ่งทางไกลนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็ติดตัวครอบตัวไฟ daylight ให้ด้วยนะที่เป็นตัวครอบสีดำด้านแบบนี้นะครับดูคมเข้มขึ้นนะแล้วก็คันนี้นะครับครอบตัวคิ้วตัว C ตรงนี้ด้วยนะครับจากเดิมโรงงานจะเป็นโครเมียมนะอันนี้ครอบให้เป็นสีดำเงานะครับให้ตัดด้านหน้ารถให้ดูดุดันขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้มาพร้อมชุดแต่งนะครับจากสำนักวิกเตอร์นั่นเองนะครับมาพร้อมห่วงแดงสวยๆแบบนี้แต่ใช้งานไม่ได้นะเพิ่มความเท่ให้กับรถเฉยๆนะครับตัวนี้นะครับต่อไปก็ติดเป็นของ Rally Art นะครับตัวชิ้นงานของชุดแต่งครับก็จะเป็นตัว ABS ขึ้นรูปอย่างดีนะครับตัดด้วยเส้นสายสีแดงมีโลโก้วิกเตอร์นะครับตัวชิ้นงานก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะเป็นงานของวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับเท่มากเลยนะครับก็ติดให้รับกับตัวยางนะครับแล้วก็ทำให้ตัว body รถนะครับดูกว้างขึ้นนะครับดูบึกบึนขึ้นนะครับและคันนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับลายสวยๆเท่ๆเลยนะครับเป็นลายมาเวลนะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมยาง all terrain นะครับเป็นยางออโต้นะตัวหน้ายางก็จะสวยๆอย่างนี้นะล้อขนาด 18 นิ้วนะครับตัวยางนะครับก็จะรัดด้วยยาง 265 60 R18 นั่นเองนะครับ feeling ในการขับขี่ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้ไม่ได้ยกสูงนะเดิมๆเลยนะครับถัดมาในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับอันนี้ก็ ครอบตัวกระจกมองข้างให้นะจากเดิมจะเป็นโครเมียมนะก็เพิ่มความดุดันให้กับรถขึ้นนะครับแล้วก็กันสาดติดให้ทั้ง4บานนะครับแล้วก็ฟิล์มนะก็ติดให้นะครับรับประกัน7ปีนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มไอคูบาวเวลนะครับแล้วก็มาพร้อมราวหลังคานะครับอันนี้ติดเพื่อความเท่นะไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับติดกาวเอานะครับตัวนี้แล้วก็ซิลิโคนนะครับไม่ได้เจาะนะครับมาที่ตรงด้านข้างก็จะมาพร้อมบันไดข้างอันนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกาบข้างอันนี้จะเป็นชุดแต่งนะจากวิกเตอร์เช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นชุดของเขาเลยนะครับเต็มเลยนะครับก็เป็นจัดเต็มของชุดแต่งของเขานะครับจากสำนักวิกเตอร์นะครับถัดมาในส่วนของมือเปิดนะครับก็อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเราเก็บงานโครเมียมหมดเลยนะครับใช้เป็นชิ้นครอบหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบสีดำเงาแบบนี้นะแล้วก็เบ้ามือเปิดกันรอยนะครับกันรอยเล็บกันรอยนิ้วมือนะครับอันนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับลูกค้าก็ request ได้นะครับถัดมาในส่วนของด้านหลังตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะครับเป็นงานของ Outlander นั่นเองตัวนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับเป็นเหล็กขึ้นรูปแข็งแรงทนทานนะครับมาพร้อมไฟเบรกด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของด้านฝากระโปรงนะครับตัวนี้ติดตัวครอบให้ด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับกันชนท้ายยังเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่ได้ครอบนะครับลูกค้าก็ request ได้นะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวกระบะ liner นะครับของมิตซูนะครับ เดี๋ยวดูภายในกันบ้างครับว่าภายในของตัว Prime เป็นยังไงนะครับเปิดประตูมานะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับเป็น scuff plate กันรอย2ชั้นสำหรับภายในนะครับตัวนี้นะครับตรงพวงมาลัยก่อนเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับเป็นแบบทรงสปอร์ตนะจับกระชับมือขึ้นนะครับตัวนี้นะครับสำหรับรุ่น Prime นะแล้วก็มาพร้อม push start นะครับอยู่ตรงกลางนะแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับแบบ touch screen นะครับตัวแอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับนี่รูปแบบของแอร์ก็สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นั่นเองแล้วก็เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังแบบกันความร้อนได้ดีมากๆนะครับแล้วยังพิเศษไปกว่านั้นนะครับคันนี้นะครับติดตัวพรมเข้ารูปแบบ 6D ให้ด้วยนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับรถนะครับถูกใจกันใช่ไหมครับกับ All New Triton นะครับที่ก๊อฟรีวิวนะครับชุดแต่งให้พี่ๆได้ดูกันนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับและคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นที่ 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่งให้ตามที่ก๊อฟรีวิวทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับดอกเบี้ย 0% เลยนะครับหากใครสนใจนะครับอยากแต่งสไตล์นี้นะก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะ 084-650-1646 นะครับหรือต้องการ add ไลน์นะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับขอใบเสนอราคานะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.